สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้พบกับครูเก่งนะคะ พบกับครูเก่งก็ต้องเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของหรมและครนค่ะ เป็นของนักเรียนชั้นป .6 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องรู้จักอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มีสถานการณ์จำลองค่ะ ถ้าวันนี้ตรงกับวันที่ 1 มกราคมนะคะ ในเดือนนี้จะมีวันไหนบ้างที่หนูดีทำงานบ้านทั้ง 3 อย่างพร้อมกัน ซึ่งหนูดีนะคะ เขากำหนดแผนการไว้ดังนี้ค่ะ เขาจะต้องช่วยแม่ถูบ้านทุกๆ 2 วัน จะช่วยขัดห้องน้ำทุกๆ 3 วัน และช่วยซักผ้าทุกๆ 4 วันนะคะ ก็วิธีการก็คือเราอาจจะต้องนับตามวันก็ได้เนาะว่าถ้า2 วันถูบ้าน 3 วันขัดห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันไหนล่ะที่ หนูดีเนี่ยจะทำงาน ทั้ง 3 อย่างพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุดท้ายว่าเราจะทำยังไงหายังไงนะคะ หรือใครสามารถคิดได้ก่อนแล้วก็คิดได้เลยนะคะ ไปเนื้อหากันเลยค่ะ ตัวประกอบจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะนะคะ ทั้ง 3 อย่างนี้คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้ก่อนนะคะ ถัดมาค่ะ สถานการณ์จำลอง หนูดีมีตุ๊กตาเป็ด 8 ตัวนะคะ เป็ดสีเหลืองซะด้วยนะคะ เขาบอกว่าหนูดีจะจัดเรียงตุ๊กตาเป็ดเป็นแนวตั้งและแนวนอนได้ยังไงบ้างคะ 8 ตัวนี้จะทำเป็นแนวตั้งได้ยังไงและแนวนอนล่ะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ถ้าตามแนวตั้งนะคะ ได้กี่แถวเอ่ย 8 แถวนะคะ แต่ว่าจะได้แค่แถวละ 1 ตัวนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นตามแนวนอนก็จะได้แค่แถวเดียว แต่ มีแถวเดียวนี้ละ 8 ตัวเลยนะคะ อีกแบบนึงค่ะ แบบนี้นะคะ แบบแรกถ้าตามแนวตั้งจะจัดได้ 4 แถว แถวละ 2 ตัว แต่ถ้าเป็นแนวนอนจะได้แค่ 2 แถว แถวละ 4 ตัวนะคะ จำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเราจะเรียกเขาว่า ตัวประกอบ หมายความว่าตุ๊กตาเป็ด 8 ตัวเมื่อกี้ที่เราเอามาจัดเรียงทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนเนี่ย มันจัดได้ตั้ง 1 แถวก็ได้ 2 แถวก็ได้ 4 แถวก็ได้ใช่ไหมคะ 8 แถวก็ได้ เพราะฉะนั้น 1 2 4 และ 8 เนี่ยสามารถหาร 8 ได้ลงตัว เราจึงให้ 1 2 4 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 8 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาหาตัวประกอบทุกตัวของ 6 กันนะคะว่ามันมีเลขอะไรบ้าง จำได้ไหมเอ่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าตัวประกอบเนี่ยเราสามารถหาได้โดย ตัวที่เอามาหารจำนวนนั้นๆได้ลงตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 6 เนี่ย มีอะไรบ้างล่ะที่เอามาหาร 6 ได้ลงตัว ตัวแรกก็ต้องเป็น 1 ถูกไหมคะเพราะ 6 หาร 1 มีค่าเป็น 6 หารลงตัวไม่มีเศษ เช่นเดียวกันค่ะ 2 ก็หารลงตัว 3 ก็เช่นเดียวกัน 4 หารไม่ลงตัวนะคะเพราะว่ามันมีเศษ 2 5 ก็หารไม่ลงตัว 6 หารลงตัวค่ะ ทีนี้เราสังเกตเห็นว่าตัวเลขที่หาร 6 ได้ลงตัวนะคะมันจะมีเลข 1 2 3 แล้วก็ 6 นะคะ ดังนั้น 1 2 3 และ 6 เนี่ยเป็นตัวประกอบ ของ 6 นั่นเองค่ะ จำนวนนับทุกจำนวนจะมี 1 และจำนวนนับนั้นเป็นตัวประกอบเสมอ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเลข 5 ก็จะต้องมีเลข 1 เป็นตัวประกอบแล้วก็ต้องมีเลข 5 เป็นตัวประกอบด้วยเสมอนะคะ ต่อมาจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะคืออะไรบ้างแล้วมันมีความหมายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจำได้ไหมเอ่ยตัวประกอบเราจะหาตัวประกอบได้ยังไง ก็คือตัวเลขที่หารตัวเลขนั้นๆได้ลงตัวใช่ไหมคะ1เนี่ยตัวประกอบของ1อะไรหาร1ได้ลงตัวแน่นอนว่ามันคือ1เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ1ก็จะมีแค่1ตัวเดียวนะคะแล้ว2ล่ะอะไรบ้างที่หารได้ลงตัว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่ค่ะ มี1แล้วก็2นะคะ เช่นเดียวกัน3ไปจนถึง9เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาในการหา ตัวประกอบของ ทั้ง7ตัวนี้นะคะให้เวลา3นาที นะคะจับเวลาเลยแล้วกัน 30 วินาทีสุดท้ายค่ะ หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่า ตัวประกอบของ 3 ถึง 9 นะคะ ก็จะมีดังภาพนะคะ ตัวประกอบของ 6 จะเยอะที่สุดคือมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ แต่ละตัวจะมีเลข 1 เป็นตัวประกอบด้วยนะคะ เสมอเลยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเลข 2 3 5 แล้วก็ 7 เนี่ยมีตัวประกอบแค่ 2 ตัวคือ 1 กับตัวมันเอง เราจะเรียกจำนวนพวกนี้ว่าจำนวนเฉพาะนะคะ แต่ไม่ได้มีแค่ 2 3 5 แล้วก็ 7 นะคะจำนวนเฉพาะมีหลายจำนวนมากๆเลย แต่จำนวนพวกนั้นเนี่ยจะต้องมีตัวประกอบแค่ 2 ตัวนะคะ แล้ว 1 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าล่ะคะ ต่อมาตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรล่ะ ใช่จำนวนเฉพาะเมื่อกี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากเมื่อกี้เราเห็นว่า1เนี่ยเป็นตัวประกอบของ1 ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ คิดว่ามีไหมคะ ไม่มีนะคะ เราจึงข้ามมาที่เลข2ค่ะ จำนวน2เนี่ยจำนวนนับ2ตัวประกอบของเขามี2ตัวคือ1กับ2แต่ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะมีเลข2เพราะฉะนั้น เลข1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ถัดมาตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะของ3ก็คือ3แล้ว4ล่ะ คือเลขอะไร ตัวประกอบเฉพาะ ของ4คืออะไรนะ ใช่ค่ะคือ2นะคะ ถัดมาค่ะตัวประกอบเฉพาะของ5ก็คือ5นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมันก็คือเลขเฉพาะนั่นเองค่ะ เลขจำนวนเฉพาะนะคะ ถ้ามันเอาเลขเฉพาะมาทำเป็นตัวประกอบเราก็จะเรียกเขาว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ ถัดมาเรามาดูการแยกตัวประกอบค่ะ เราจะดูว่า20เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้อะไรบ้างเด็กๆลองคิดหน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้างที่คูณกันได้20ใช่ค่ะมี10คูณ2หรือว่า5คูณกับ4นะคะ และจะเห็นว่า10กับ4ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะจำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวประกอบเฉพาะจะต้องเป็นเลขเฉพาะเท่านั้นและเลขเฉพาะก็จะมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวมันเองนะคะ ดังนั้นเราสามารถกระจาย10กับ4เนี่ยให้อยู่ในรูปของการคูณได้ต่อไปอีกค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นว่า20มาจาก10คูณ2ถูกไหมคะแต่ว่า20มาจาก10คูณ2นะคะแต่ว่า10เนี่ยมันสามารถกระจายออกมาได้เป็น5คูณกับ2อีกทีหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้าแยกออกมาเป็น5คูณ4 4เราก็แยกออกมาได้เป็น2คูณ2ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองข้างเป็นยังไงเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น เราจะเขียนแบบไหนก็ได้แต่การแยกตัวประกอบจะเหมือนกันนะคะเราก็สรุปได้ว่าการเขียน20เนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ได้เป็น5คูณ2คูณ2นะคะแล้วก็ในรูปของการคูณเนี่ย จะต้องเขียนเป็นเลขเฉพาะคูณกันเท่านั้นเราถึงเรียกมันว่าการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ การแยกตัวประกอบถัดมานะคะ การแยกตัวประกอบของ 48 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่า 8 คูณ 6 เท่ากับ 48 แต่ว่า 8 เนี่ย มันเป็นยังไงคะ 8 มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหม พอมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะปั๊บ เราก็แยกเขาออกมาค่ะ เป็น 8 ก็คือ 4 คูณ 2 เป็น 8 ส่วน 6 ก็แยกเป็นได้ 3 คูณกับ 2 ถูกไหมคะ ถัดมาค่ะ เลข 4 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ เราก็แยกออกมาได้เป็น 4 คูณกับ 2 อีก ส่วน 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียน 48 ให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ 2 แต่เด็กๆคะเลข 2 มันค่อนข้างเยอะ มีทั้งหมด 4 ตัว เราก็สามารถนำให้มันเขียนมาอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ การคูณจำนวนนับที่เท่ากันหลายๆจำนวนเนี่ย เราเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เลยค่ะ แบบนี้เราก็เรียกว่า 2 กำลัง 4 นะคะ 2 ยกกำลัง 4 คูณ 3 นั่นเองค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วการแยกตัวประกอบของ 48 โดยการตั้งหารล่ะ เป็นยังไง การตั้งหารส่วนใหญ่เราจะใช้การหารสั้น เด็กๆเห็นไหมคะว่า 48 เราจะเริ่มนับก็คือเราใช้ 2 มาหาร เพราะ 2 มันหารลงตัว นำ 2 มาหารมีค่าเป็น 24 เราสามารถหารต่อไปได้อีกค่ะ โดยใช้เลขอะไร เลข 2 ค่ะ เห็นไหมคะ มันหารลงตัวแล้วก็หารต่อไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายหารจนจบ สุดท้ายตอบข้างล่างคือเลข 3 เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เหมือนเดิมค่ะ มี 2 ทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหม เราก็ใช้เป็น 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ แล้วการแยกตัวประกอบของ 48 โดยใช้แผนภาพต้นไม้ล่ะ เป็นยังไง นี่ค่ะ การใช้แผนภาพต้นไม้คือการเขียนแยกออกมาสองข้างแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนว่ามีเลขอะไรคูณกันบ้าง แล้วเราสามารถแตกแขนงมันออกไปได้เรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนภาพต้นไม้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ก่อนที่เราจะจบในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยลองแยกตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้ดูค่ะ 22 เด็กๆคิดว่า 22 เนี่ยมันสามารถแยกได้อะไรคูณกันบ้าง ช่วยคุณครูคิดหน่อย เด็กๆคิดว่ามันมีอะไรคูณกันบ้างได้ 22 คะ ถ้าเริ่มที่ 2 2 คูณกับอะไรเอ่ย ได้ 22 2 คูณกับ 11 ถูกไหมคะ แล้ว 11 เนี่ยเป็นเลขเฉพาะหรือยัง ก็คือหมายความว่า 11 น่ะเราแยกมันออกได้อีกไหมคะ ถ้าไม่ได้ก็คือจบแค่นี้ 34 ล่ะคะ 34 ได้อะไรบ้าง เริ่มที่ 2 2 คูณอะไร 2 คูณอะไร 2 คูณ 7 เป็น 14 ใส่ 7 2 7 14 ทด 1 2 1 เป็น 2 บวก 1 เป็น 3 เพราะฉะนั้นก็คือเป็น 2 คูณ 17 นะคะ 17 แยกออกไปได้อีกไหม ถ้าแยกไม่ได้ก็คือเป็นเลขเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ 34 ก็แยกออกมาได้เป็น2คูณ 17 นั่นเองนะคะ 50 ล่ะ 50 ขอแยกเป็น 2 คูณกับ 25 ก่อน เอ๊ะ 25 เนี่ยแยกออกมาได้อีกไหม ได้อีกไหมคะ ถ้าได้อีกขออนุญาต 25 มาจากอะไรคูณกันล่ะ มาจากอะไรล่ะ มาจาก 5 คูณ 5 ไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหม เพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ ก็สำหรับเนื้อหาของเรานะคะ คุณครูขอจบไว้ที่การแยกตัวประกอบนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเพิ่มต่อไปอีกก่อนที่เราจะไปหาหรมและครนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ มีคำถามตรงไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ